ผมว่าเขาก็ยังเป็นนายกในดวงใจของประชาชนเหมือนเดิม ชั่วนิรันดร
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับทนายเดชา กิติวิทยานันท์หรือที่รู้จักกันในนามของทนายคลายทุกข์ และล่าสุดได้มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปด ที่ดำเนินรายการโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ และมีบางช่วงบางตอนของรายการได้มีการถามถึงคุณพิธาด้วย และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ถามว่าคุณพิธาไปเมืองนอกไปโพสต์รูป รู้สึกว่ามีคนเขาชื่นชมยินดีคุณพิธา บางมุมคุณพิธาก็ได้รับการยอมรับกว่านายกคนนี้อีกนะ และทนายเดชาได้ตอบว่าอันนั้นเขามีอำนาจจริงๆในพรรคและเป็นที่เคารพรักของด้อมส้มทั้งหลาย มีความรู้ความสามารถ วิสัยทัศน์ การศึกษาก็มี พูดอะไรก็พูดได้เต็มที่ ไม่ต้องรอดูสคริปต์ คือเขาแบบมีพลัง พูดแล้วมีศรัทธา และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังเสริมต่อว่า คนดูแค่นี้รู้เลย คุณเดชาเชียร์คุณพิธา และทนายเดชายังเสริมต่อว่า คือเราดูตามเนื้อผ้า คนบางคนก็อ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆ คุณพิธาเขาพูดเป็นฉากๆ สามารถไปสอนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ถ้าไปพูดโง่ๆ ไปสอนฝรั่งได้ไงล่ะ และอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังบอกอีกว่า ถึงเขาจะเก่งขนาดไหน สติปัญญาดี บุคลิกดี คำพูดคำจาดี แต่เรื่องหุ้นเขาล่ะ ว่ายังไง ไม่รู้ว่าจะกลับมาเข้าสภาได้หรือเปล่า ยังไม่มีการตัดสินเลยนะคะ เรื่องหุ้นเขา ทนายเดชาได้ตอบว่า ผมมองว่าเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะออกบวกหรือลบ หรือเขาจะต้องพ้นจากความเป็นสส ผมว่าเขาก็ยังเป็นนายกในดวงใจของประชาชนเหมือนเดิม ชั่วนิรันดร อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามว่าคุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทนายเดชาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นนายกที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล ไม่จำเป็นต้องเป็นสส แต่ถ้าเราเป็นผู้แทนของประชาชนอย่างแท้จริง ยังไงยังไงเราก็อยู่ในใจของประชาชน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เพื่อให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ